อ่าที่ท่านได้เห็นในก็เขาเรียกว่า ฟ้อนนกยิงกะลานะครับ อ่าในก็การนกก็เย่ากว่านะเนาะในก็เตกาโต หรือว่าฟอนโตนะครับ อ่ามันต้องใจเป็นประเพณีของชาวไทยใหญ่ ตัวนี้ เสียงมองเริ่มย่านกว่าย่านกว่าทีเดียว พอหึงนะก็ก้นให้กองให้มองเด็กกันนะนะ ก็เนาะทางใน หนึ่งตัวมีสี่ก็ไถ่โหบไถ่หุ่นเรียบร้อยก็มารับรางวัล ตีพระอาจารย์ตีปีออจียาเนาะ ตีปีเล็กปี อ่า คนปาโตมาเนาะ นั่งคุบไว้สามก้ามก็โหงอกขึ้นงอกลงไอ้นี่ก็เออหลีฮักอินเนอร์ให้นั่นนั่น กำได้ลายสีเขียวแกงค้นโหเนี่ยเพราะเป็นสีแดงก็ เพราะเป็นสีม่วงก็ก็งอกก็งอกไอ้อินให้ไหนน่ะ ป้าอาซบแห้งน่ะเพิ่นหันมือเฮาหมดเออ ใหญ่ป้าอาแห้งน่ะหันซบนะ มาเพิ่นแต่เหยียดเขาเลยอีเด้อ อาแห้งหนาวอยู่กันในตั้งหลังเวทียังหันมือมา อ่ากินน้ำหนักเกี้ยนน่ะมาถ่ายทั้งหลังเวทีในพอน่ะ โอ้เรียบร้อยก็เป็นการแสดงกลุ่มสตรีแม่บ้านบ้านสันแตก
อ่าโตเดี๋ยวมามารับอีกทีหนึ่ง อ่าเอา
อ่าอ่าเพิ่นจึงติดตัวส้วมนะ บ้านห้องหน้า อ่ากลุ่มสตรีแม่บ้านเต็มตัวเนาะ หลังจากกลุ่มสตรีแม่บ้านเสร็จเรียบร้อยก็เป็นการแสดงเยาวชน
ก็แลเล่นยากนั่นกบร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องจ้าเมื่อเวลาฝนพราง นกน้อยบินจรนกเขาคืนคอนก็เมื่อตอนจะคำลงทุ่งพัดโชยชื่นช่ำสาวสาวอาบน้ำอยู่ที่ลำกระโดง นก กระยางยางเดินเลี้ยวมองจ้องหาปลาตัวโกงนั่นปูนับร้อยนั่นตัวหอยโขงฝั่งลำกระโดงสาวยังคง
ยามลมโชยมา พาใจห่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดชายชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกลกัน คำยังรำพัน ฉันยังคงจำรักรักรักใครฝากคำไว้จำนั้น แต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพลัน คอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่ หนใด
อ่าหลังจาก การแสดงของแม่บ้านเสร็จก็จะมีการ
จะขอสาธกยกกลอนมากล่าวและบอกเรื่องราวกล่าวถึงประวัติมีพระรูปหนึ่งพระผู้สร้างวัด เรียบเรียงประวัติเลวมาเชิดชู เมื่อปีพศ สองห้าหกสามบันทึกข้อความตามที่ได้รู้พระอาจารย์รูปหนึ่งมุ่งมั่นน่าดูอยากบอกให้รู้พระผู้พัฒนา ปีหนึ่งหลายวัดพระรูปนี้ท่านสร้างไกลๆเดินทาง แสวงหาทั่วทุกแห่งหน ผู้คนศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาท่านก็มีมากมาย